ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ลุงพอ นะครับ จะพา พวกเรา ครับย้อน รอย โรงเรียนบ้านลูกเดือนชุมชนโรงเรียนบ้านลูกเดือน สมัย ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะสองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสามช่วงนั้นแหละนะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรกันเยอะแยะ นะ ของโรงเรียนบ้านลูกเดือนนะครับเป็นแหล่งรวมชุมชน นะครับเทียบกับปัจจุบันนะครับ background ที่จะถ่าย ให้ดูให้พวกเราดู นะครับ ก็เป็น background ของ โรงเรียนบ้านลูกเดือนในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งให้เราดูแล้วก็เดี๋ยวจะมี ภาพบรรพบุรุษ หรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้ นะครับสมัยนั้นอยู่วัยรุ่น มาทำกิจกรรมกัน ซึ่งสมัยนั้น ช่วงที่พอลุงลุงพอจับไม้พวกเราดูก็คือช่วงที่ work สุดๆนะครับชุมชน บ้านลูกเดือนนะครับ หมู่ที่สมัยนั้นก็คือหมู่เก้าหมู่สิบนะตอนนี้ก็เป็นหมู่หมู่เจ็ดหมู่หกหมู่เจ็ดตำบลพนม นะครับ ซึ่งสมัยนั้นเป็นการรวมตัวกันของชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดทุ่งเจริญด้วย นะครับซึ่งเป็นพวกเดียวกัน ที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลุงพอจะพาไปดูแล้วก็เชียร์ดูว่าจุดต่างๆที่ปัจจุบันเนี่ย สถานที่เหล่านี้เป็นอะไรบ้าง นะครับก็อ๋อ ไปดูกันนะครับ นี่ก็สภาพโดยรวมปัจจุบันนะครับเป็นสนาม เป็นสนามฟุตบอลซึ่งก็ ขนาด แข่งขัน ฟุตบอลทำสนามสองร้อยได้นะสนามวิ่งสองร้อยเมตรได้ นะครับซึ่งสวยงาม นะของเป็นบ้านลูกเดือน นะครับ ซึ่ง ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ซึ่งติดจาก ติดกับบ้านหลวงพ่อนะครับติดกับบ้านหลวงพ่อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น สวนปาล์มสาธิตของเรียนนะครับ ซึ่งเนื้อที่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอยู่คนละฝั่งถนนแต่สังเกตดูว่า โรงเรียนอยู่ฝั่งซ้ายของพวกเรานะครับฝั่งซ้ายของจอ อันนี้อยู่ฝั่งขวาเพราะฉะนั้นโรงเรียนนี่ มีถนนของหมู่บ้านตัดผ่ากลาง นะครับ ซึ่งฝั่งฝั่งขวาติดหมู่เจ็ดตำบลพนมฝั่งซ้ายในที่ตั้งอาคารเรียน ติดหมู่หกนะครับ ของตำบลพนม ซึ่งปัจจุบันก็ผู้ใหญ่อภิศักดิ์จุกเกิดเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กับทีมงานช่วยกันพัฒนากันอยู่ ส่วนของหมู่เจ็ดนะฝั่งขวามือ นะครับ หมู่เจ็ดก็ผู้ใหญ่เมตาบ้านบัวสุวรรณ นะก็เป็นผู้ใหญ่ทีมงานก็ช่วยกัน นะครับ ซึ่ง แปลงนี้นะครับ แปลงนี้เมื่อก่อนนะครับถ้าดูไกลๆนะครับดูไกลๆไปติดบ้านของตานับ สมัยก่อนนะครับ ซึ่งเป็นแปลงสาธิต ยางพารานะครับติดตาเพาะกล้ายางพาราสมัยนั้นยางพาราในหมู่บ้านนี้มีน้อยนะครับหรือแทบไม่มีมี มียางพื้นเมือง อยู่ทักแปลงตรงแปลงนะครับ ทีนี้ก็ เป็น สมัยนั้นก็เป็นพื้นที่สีแดงนะคอมมิวนิสต์ นะครับ ก็ฝั่งความมั่นคง ก็ให้หน่วยนปคนะพัฒนาเคลื่อนที่กปกลางนะครับ เข้ามาพัฒนาโดยตั้งทีม วัยรุ่นเป็นทีมยุวเกษตรกร บ้านแสนสุขพัฒนานะครับตรงนี้คือกลุ่มยุวเกษตรกรบ้านแสนสุขพัฒนาเมื่อตอนสมัยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับตอนนั้นลุงผอก็อยู่ประมาณสักปหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็คืออดีตก็คือแปลงเพาะกล้ายางพาราแล้วก็พันยางพันธุ์ดีมาติดตานะเช่น จี ที หนึ่ง หรือ จี ที วัน นะครับแล้วก็พัน อาร์ อาร์ เอ็ม หกร้อย ซึ่งนิยมกันอยู่สมัยนั้นนะครับ ซึ่งนิยมสมัยนั้นซึ่งนี้เป็นแปลงสาธิต สมัยนั้นเป็นแปลงสาธิตสมัยนี้ก็ เป็น สวนปาล์มสาธิตของโรงเรียนนะครับ ที่ได้เห็นนี่ท่านตรงไปประมาณร้อยกว่าเมตรก็ถึง ลำน้ำคลองศกนะครับ ลำน้ำคลองศก ที่เห็นไปก็คือที่ประชุมหมู่บ้าน ของหมู่ที่เจ็ดนะครับหมู่ที่เจ็ด อันนี้ก็คือสวนปาล์มโรงเรียน นะครับสวนปาล์มสาธิตของโรงเรียนแปลงใหญ่ แล้วก็จะเห็นว่า ข้างหลังก็เป็นแปลงแปลงปลูกปาล์ม นะครับมีสวนผลไม้ นะครับมีสวนผลไม้เดินเข้าโรงเรียนกัน นะครับ เดินเข้ามาในโรงเรียนกัน อพอดีว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ รู้สึกว่าน้องครูก็มาทำงานกัน นะครับ มาทำงานกัน นี่คือบ้านพักครูสมัยหลวงพ่อเด็กๆนะครับ หลวงพ่อเด็กๆซึ่งตอนนี้โทรมมากแล้ว ก็คิดดูว่ากี่ปีแล้ว อ่ะให้ดูพศนะครับ เห็นไหม หลังนี้น่าจะ หลวงพ่อน่าจะอยู่ทักป ห้าที่โรงเรียนพนมนะครับจบจากลูกเดือนบ้านลูกเดือนแล้วหลวงพ่อก็เคย เคยเรียนอยู่ที่นี่นะครับเป็นศิษย์เก่าที่นี่ นะครับจบป สี่ ที่นี่ นะครับสมัยที่ภาคบังคับแค่ป สี่ นะครับ สมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นป่านะครับ เป็นป่าหลังโรงเรียนนะครับสมัย สองพันห้าร้อย สิบสอง อันนี้ก็คือต้นลองกอง นะครับต้นลองกอง ต้นลองกอง นี่ก็คือสวนโรงเรียนนะครับสวนโรงเรียน นี่ลองกอง เด็กได้ศึกษา มีชมพู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่คือบ้านพักหลังที่สองนะครับ บ้านพักครูหลังที่สองซึ่ง สมัย สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่กำลัง work สุดๆ ไม่มีบ้านพักครูนะครับไม่มีบ้านพักครู ซึ่งตรงนั้นหลวงพ่อก็น่าจะอยู่สักปหนึ่งนี่ หลังนี้ก็ สร้างหลังนะครับสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้ก็อาคารอเนกประสงค์ นะครับ ก็หันไปดู นะครับ นี่ก็คือลานกีฬา ลานกีฬา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกิจกรรมอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ ยังไม่ไม่ไม่พาเข้าไปดูนั้น นะครับ ในอาคารเรียน นะครับ ที่เห็นก็คือหลังโรงเรียนก็มีปาล์มมี ตะเคียนทอง นะครับ ก็พา พามาดูเรื่อยๆนะครับ นี่คืออาคารอเนกประสงค์ปัจจุบันนะครับข้างหลังก็เป็นโรงอาหาร แล้วก็ที่อาคารเก็บวัสดุแล้วก็เป็นสวนผลไม้สวนป่าซึ่งมีตะเคียนทองนะครับเห็นไหมมีต้นตะเคียนทอง ครับนี่คืออาคารหลังเก่า นะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยสองพันห้าร้อยสิบสอง อาคารหลังเนี้ยมีสองห้องเรียนนะครับที่เปิดโล่งนี่แหละคือคือของเก่านะครับของเก่า โล่งเนี้ยคือของเก่าเมื่อก่อนก็มีแค่นี้แหละนะครับเขาเรียกว่าอาคารปหนึ่งก นะครับตอนที่หลวงพ่อเรียนอยู่ก็มีอาคารแค่นี้ นะครับ ซึ่งมีคุณตา อุทัยปรัชญาพรซึ่งเป็นคุณตา แม่พ่อของแม่ของ หลวงพ่อเองเป็นครูใหญ่ นะครับเป็นครูใหญ่ หลวงพ่อก็เคยมาเป็นผู้อ่านครั้งแรกที่นี่ในตำแหน่งครูใหญ่ แล้วก็อาจารย์ใหญ่แล้วก็ผู้อำนวยการจึงย้ายไปที่อื่นนะครับ นี่ป้ายใหม่นะครับป้ายใหม่เสียดายว่าป้ายเก่าเขาไม่ได้รักไว้ นี่คืออาคารหลังเรียนหลังแรกเลยนะครับที่เห็นนั่นคือต่อเติมหลัง นะครับต่อเติมทีหลัง นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมีกิจกรรมอะไรเขาก็จัดกันที่เนี่ย นะครับจัดที่นี่ ทีนี้ก็มาดูนะครับเสาธง ตำแหน่งเสาธง นะครับ เสาธงนี้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งดั้งเดิมนะครับ ตำแหน่งดั้งเดิม เสาธงก่อนจะเป็นอันนี้ก็คือเป็นเสาธงไม้ไม้แก่น ไม้เนื้อแข็ง แต่พอลุงบอเข้ามาเรียนนะครับ เสาธงก็เปลี่ยนเป็น เป็นเหล็กแล้วก็มีหัวแบบนี้นะครับหัวปิดหัวตุ๊กตาปิด แบบนี้ นะครับหัวตุ๊กตาปิดแบบนี้เสาธงนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับเยอะแล้ว อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อยู่ตำแหน่งเดิม ซึ่ง สมัยก่อนนะครับ ถ้ามองไปข้างหลังไกลๆเดี๋ยวจะเดินจะพาเดินอ้อมไปดูนะครับ จะมีดินทรุด นะครับดินทรุดที่ริมคลองศก หลังเรียนนะแล้วก็เสาธง แล้วก็ซัดยาวไปนู่นนะครับซัดยาวไปนู่นแหละเขาเรียกกอจอกนะครับกอจอกข้อต่อกับกับน่าจะเป็นหมู่หนึ่ง หรือว่าหมู่อะไรไม่รู้แหละนะครับระหว่างหมู่นั่นแหละ เห็นคนแก่ๆบอกว่านี่คือแดนนะครับเขตแดน ดินทรุดเสาธงกอจอก นะครับกอจอกจอกที่เป็นกอ นะครับ กอ ก็ อยู่ทางเข้าทางเดียวก็บอกว่าเป็นเขตแดนระหว่างหมู่หมู่เก้ากับหมู่สิบ ตำบลพนมหมู่เก้ากับหมู่สิบก็คือหมู่หกหมู่เจ็ดตำบลพนมปัจจุบันนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาใช้ถนนหรืออะไรเป็นเขตก็ไม่รู้ อันนี้คือจุด ดั้งเดิมนะครับตรงนี้ก็คือดั้งเดิมที่หล่อแบบนี้ก็คือดั้งเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ยกเว้นพื้นตรงนี้นะครับยกเว้นพื้นตรงนี้ พื้นนี้ก็คือของใหม่ แต่ว่าอันนี้คือดั้งเดิมทีนี้เมื่อก่อนกลุ่มยุวเกษตรกรนะนะ นะครับ ยุวเกษตรกรเนี่ย สองพันร้อยสิบสองอ่ะเขาก็ทำกิจกรรมอยู่ที่นี่แหละ นะครับมี ทหารนะครับนวกกลาง ก็นพคกรปกลางนะครับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่นะ ก็เข้ามา ก็ มาพัฒนาอาชีพมาอะไรหลายอย่างแต่ที่เห็นเด่นชัดก็คือ เลี้ยงไก่พันไข่ นะครับเลี้ยงไก่พันไข่ แล้วก็ติดตาเพราะยางติดตาเนี่ยเข้ามา ยางพันเนี่ยเข้ามาบ้านลูกเดือน บ้านแสนสุข นะครับหรือโกกะ แล้วก็เป็น พี่น้องบ้านทุ่งเจริญหมู่สิบเอ็ดตำบลพนมด้วย นะครับก็เริ่มเริ่มเข้ามาตั้งแต่นั้นแหละนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ เป็นความร่วมมือ นะเป็นความร่วมมือของ อ พี่น้อง หมู่หกหมู่เจ็ดปัจจุบันนะนะหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ด ทุ่งเจริญปัจจุบันนะครับเขามาช่วยกันทำช่วยกันอะไรพัฒนาโรงเรียน นะครับ โดยไม่ต้องเสียตังค์ อันนี้เดินมาด้านหลังนิดหนึ่ง นะครับด้านหลังนิดหนึ่ง เขาตัดแต่ง ตัดแต่ง ปาล์ม นะครับเพื่อให้ออกดอกผลจะเห็นว่ามีลองกองนะครับเมื่อก่อนเป็นสวนลองกอง นะมันก็ ไม่ค่อยได้ดูแลก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอยู่ก็ยังหลงเหลืออยู่ นะครับ ซึ่งเด็กก็ได้กินอิ่มได้ศึกษาวงจรได้ศึกษาการปลูก นะครับเด็กโรงเรียนบ้านลูกเดือนเพียบพร้อม นะครับอันนี้ก็ ต้นยางนะครับยางยูงนะ ก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ลุงพอก็มาเริ่มต้น ชีวิตนักเรียนก็ที่นี่ นะครับจนจบป สี่ แล้วก็หมดสมัยนั้นมีแค่ป สี่ แล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนพนมนะครับโรงเรียนพนมย้ำว่าพนมไม่ใช่วัดพนมนะครับ แล้วก็ โรงเรียนนี้นะครับ ก็มีคุณตา นะครับคุณตาอุทัยหรือคุณตาอุ้ง อุทัยปัญญาพรหรือคุณตาอุ้งแปะยี ซึ่งเป็น เป็นพ่อ นะครับเป็นพ่อของ แม่ผ่องศรีหรือป้าผ่องศรีหรือย่าผ่องศรี แม่ของหลวงพ่อนะครับ เป็นเป็นครูใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้น ร่องรอยที่เห็นนะครับ ก็เป็นร่องรอยของ การปลูกตั้งแต่สมัย ครูวีระชัยนะครับผู้อำนวยการนะผอ.วีระชัยซึ่งเป็นครูของหลวงพ่อแหละ นะครับ ร่องรอยการปลูกสร้างสมัย คุณตาวินซึ่งเป็นตาของลุงมีศักดิ์เป็นตาของหลวงพ่อเหมือนกันคุณตาทวินสาริพัฒน์เป็นผอ.เป็นเป็นครูใหญ่นะครับเป็นครูใหญ่ แล้วก็สมัย อาคารนี่มีร่องรอยอยู่บ้างก็สมัยคุณตาอุทัยประชาพร นะครับ ทีนี้สมัยที่มีการ พัฒนาการรวมคนกันเยอะแยะ นะครับ สมัยที่ทางราชการเข้ามาตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร แสนสุขบ้านแสนสุขพัฒนาตรงนี้ นะครับ ก็สมัยนั้นก็เป็น สมัยที่ พ่อเฒ่านะครับพ่อเฒ่าหรือว่าคุณตาของหลวงพ่อ คุณตาอุทัยประชาพรหรือคุณตาอุ้มเป็นครูใหญ่อยู่แล้วก็มีพ่อเนตร นะครับหรือปู่เนตรซึ่งเป็นพ่อของหลวงพ่อเนี่ย มามาเป็นผู้ประสานงานดำเนินการ ซึ่งช่วงนั้นปู่เนตรเป็นเป็นครูใหญ่โรงเรียน วัดพนมและก็โรงเรียนพนมนะครับ ตรงนั้นมีสองโรงนะสมัยนั้นนะครับ ที่อยู่ของโรงเรียนวัดพนมปัจจุบันนั่นแหละก็คือ เป็นที่อยู่ของโรงเรียนพนมด้วยนะครับโรงเรียนวัดพนมนี่ เปิดเหมือนโรงเรียนบ้านลูกเดือนนะครับก็คือป หนึ่งถึงป สี่ โรงเรียนพนม ก็คือป ห้าถึงป เจ็ดนะครับป ห้าถึงป เจ็ด ตอนนี้โรงเรียนพนมก็ยุบไปแล้วนะครับยุบรวมเข้ากับโรงเรียนวัดพนมไปแล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีโรงเรียนพนมอยู่ด้วยคิดว่าโรงเรียนบ้านพนมบ้านพนมนี่อยู่ฝั่งคลองอีกฝั่งนึงคนละโรงกัน นะครับโรงเรียนพนมก็คือโรงเรียนมัธยมสมัยก่อน สมัยแม่ของหลวงพ่อเรียนอยู่สมัยย่าปองศรีนั่นแหละ นะครับนี่คืออาคารได้ใหม่ นะครับอาคารได้ใหม่ก็ได้นานแล้ว นะครับได้นานแล้ว ซึ่งอาคารนี้สมัยก่อน แถวนี้เป็นป่านะครับ สมัยที่อาจจะโรงเรียนบ้านลูกเดือนจะเริญรุ่งเรืองแถวนี้เป็นป่า นะครับเป็นป่าซึ่งมีสัตว์ป่ามี ต้นไม้ป่าเยอะ นะครับต้นไม้ป่าเยอะ นี่ก็คือ background ที่เห็นก็คือสภาพปัจจุบัน นะครับของโรงเรียนบ้านลูกเดือนนี่สนามกันอย่างมองจากมุมนี้นะครับ มอง วันนี้คุณครูก็ขยันนะครับธุรการด้วย มาก็ทำงานกันนะครับมาทำงานกัน ซึ่ง พ่อก็ มา มาทำคลิปย้อนรอยให้เราดูกันต้นตาลตะโนด เห็นไหมครับ สมัยเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละสมัยคุณตาถวิลสายพัฒน์เป็นครูใหญ่ นะครับต้นตาลตโนดที่เห็นข้างหน้า นะครับ ตอนนี้คุณตาชวนนะครับ คุณตาชวนผู้หลักผู้ใหญ่สมัยนั้นเป็นว่ากันว่าคุณตาชวนเอามาปลูกไว้นะ หลายต้นนะรอบสนามเลย ซึ่งตอนนี้ก็โตมากแหละอายุหลายแล้วสี่ห้าสิบปีได้แล้ว นะครับ คุณตาชวนก็เป็นคุณทวด ของอาสร้อย นะครับน้องสะใภ้ของหลวงพ่อเองแหละนะครับอาสร้อย แม่บ้านของอาโอม จักรวุฒิเรืองใจ นะครับคุณตาชวนนี่ เป็น เป็นพ่อของยายของอาสร้อยนะครับอาสร้อย นะคุณตาชวนก็ถือว่าเป็นทวดนะครับเป็นคุณทวด ของอาสร้อย นะเป็นซุปเปอร์ทวด ของ ลูกอาสร้อยนะครับของไอ้คีโอบ เบาเอสพวกนี้ นะครับ ซึ่งได้ปลูกไว้ แก ไปนานแล้ว นะหลายหลายหลายสิบปีแล้ว แต่ผลงานของตาชวนก็ยังอยู่นะครับตาชวนยังอยู่ นี้ต้นไม้ที่เห็นอยู่ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะต้นใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นฝีมือการปลูกของรุ่นอาอ้ออาอ้นนะครับบรรลือศักดิ์เรืองใจรุ่นนั้นแหละนะครับก็เทียบเคียงดูใครอยู่รุ่นนั้น ต้นไม้ใหญ่พวกนี้ อ่า ทีนี้นะครับ อ่า หลวงพ่อ ก็จะพาพวกเราเดินมาหลังโรงเรียนซึ่งเป็น คลองจกนะครับ ซึ่งเป็น เป็นวังนะครับซึ่งถ้าเคยติดตามอยู่ตลอดจะรู้เลยว่า วังโรงเรียนเนี่ยก็ กับวังคุณกล หลวงพ่อเคยลงในย้อนรอยนิราศพนมอยู่ นะครับ แต่ว่า เมื่อก่อนตอนนี้ย้อนรอยนิราศพนม ถ่ายจากทางน้ำนะครับทางคลอง ทีนี้นี่หลวงพ่อ เดินมาทางหลังโรงเรียนนะครับ เดินทางหลังโรงเรียนพาพวกเรามาดู แต่ก็คงจะ ให้ให้ดูแบบ ผิวเผินนะครับให้ดูแบบพอรู้ คงไม่ลงไปนะครับคงไม่ลงไป แต่แรกก็ว่าจะใช้กล้องวิดีโอทรูไม่ดูก็คงไม่ต้องเพราะว่านึกขึ้นได้ว่าหลวงพ่อเคยลงไปคลิปหนึ่ง นะครับ ย้อนรอยนิราศพนมตอนวังขุนกล วังโรงเรียน นะครับ <coughs> ให้ดูนะครับให้ดูทางลงแพปลาเห็นไหมครับ ช่วงนี้คนที่ดูแล แพปลานะครับวังที่อนุรักษ์ อยู่ไกลๆนะครับไกลๆก็ เป็นทีมงานของ ผู้ใหญ่ พี่น้องหมู่หกนะครับ ทีมงานนำโดยผู้ใหญ่อภิศักดิ์สุขเกิด ผู้ช่วยสวนนี ผู้ช่วยสุติน ผู้ช่วยบัณฑิต นะครับ แล้วก็ทีมงานหลายคนนะครับเขาเขาเขาพัฒเขาร่วมมือสามัคคีกันดีพัฒนาเพื่อให้ เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลา นะครับ ก็คงไม่ลงไปดูนะครับถ้าใครอยากดูก็ย้อนดู นะครับแพปลาแพให้อาหารปลา ตอนนี้ก็ทางลงก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่น้ำก็เยอะนะครับ เริ่มหน้าฝนแล้ว อันนี้คืออาคารนี้ก็คือ โรงจักรนะครับโรงรีดยางพารายางแผ่นนะครับ ของโรงเรียนสมัยก่อนนะครับตอนนี้ โค่นทิ้งหมดแล้วนะครับโค่นทิ้งหมดแล้ว เพราะอายุเยอะ ยางพาราปลูกสมัย ชาวบ้านร่วมกันปลูก ร่วมกันดูแล คนหาพันธุ์จัดการต่างๆก็คือคุณตาถวิลสายพัฒน์ครูใหญ่สมัยนั้น นะครับตอนนี้ก็ เนี่ยแปลงมาเป็น สวนปาล์มสาธิตแปลงนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ผลเต็มที่ นะครับ ก็เป็น แหล่งฝึกงานของนักเรียนนะครับของโรงเรียนบ้านลูกเดือน ได้ ได้เป็นแหล่งฝึกงาน เพราะอาชีพของ คนแถบนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สวนผลไม้นี่โรงเรียนไม่มีก็มีคนดูแลนะครับอย่าเห็นนะว่า มีลงกองเนี่ยถ้ารักษาดีๆดูแลดีๆมันก็ให้ผลผลิต คุ้มค่าอยู่แต่ว่าไม่มีคนดูแลก็เลยต้องเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนมาให้เด็กได้ฝึกงาน นะครับ ซึ่ง โรงเรียนบ้านลูกเดือนก็มีเนื้อที่อยู่ ประมาณห้าสิบไร่เศษ นะครับ ห้าสิบไร่เศษ ซึ่งอดีตก็เคย work รุ่งเรืองมาก่อนนะครับบ้านลูกเดือน เป็น ทางรวม เป็นที่รวมของชาวบ้าน ราษฎร แถบนี้นะครับ หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ด และอาจจะมีหมู่แปดปัจจุบันด้วย นะครับแล้วก็ใกล้เคียงรวมตัวกัน เพราะสังเกตดูว่ามีสนาม ที่กว้างนะครับสนามที่กว้าง ซึ่ง หลายครั้ง ที่ไม่มีโควิดไม่มีเหตุอะไร ต่าง หมู่บ้านก็มาจัดงาน ต่างๆรวมคนนะงานประเพณีต่างๆอยู่ที่นี่ อันนี้ก็เห็นนะครับอดีตสวนยางพารากลายเป็นสวนปาล์มน้ำมันแล้ว อันนี้ ทางเข้าทางทิศตะวันออกของโรงเรียนบ้านลูกเดือน นะครับทางเข้าทางทิศตะวันออกของโรงเรียนบ้านลูกเดือน ซึ่งติด พื้นที่ของหมู่ที่หก พนมเต็มๆนะครับ ซึ่งได้ปลูกต้นโกศล ไว้สมัยผอ.จตุพร นะครับพืชผลเป็นผู้อำนวยการอยู่ก่อนเกษียณที่นี่ นะครับ ท่านก็แวะเวียนมาดูแลอยู่บ่อยแหละถึงเกษียณไปแล้วขี่รถเครื่องเช้าๆนะครับ ก็ท่านก็ปลูก ร่วมมือกับ ชาวบ้านพันโรงสมัยนั้นตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับพันโรง ก็ปลูกไว้นะครับ อันนี้สนามนี้สวยงามนะครับ สมัยก่อนก็เป็นที่รวมคนแล้วก็ทำกิจกรรม นะครับ ยังพอจะให้ดูบรรยากาศอีกทีมีต้นมะขามอะไรร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นแต่ว่าเสียดาย ว่าตอนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก นะครับไม่รู้เขาควบรวมเมื่อไหร่ นะครับคุณภาพเด็กก็โอเคแต่ว่าเด็กก็ลดลงเพราะว่าถนนหนทางมันสะดวกนะครับสะดวก ให้ดู นะครับ ให้ดู พื้นที่ส่วนใหญ่หน้าโรงเรียนนะครับหลังจากลงมาจากหลังเรียน นะครับ มีต้นตะเคียนทองอะไรลูกหล่นนะครับ ก็เก็บไปทำพันธุ์ได้ นะครับเป็นแหล่งเก็บพันธุ์ ซึ่ง นอกจากนี้นะครับ ของนี้ นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นที่ประชุมหมู่บ้าน ของ หมู่หกบ้านลูกเดือนนะครับหมู่หกบ้านลูกเดือน ตอนตอนแรกคลิปนี้หลวงพ่อได้บอกว่าหมู่เจ็ดที่ประชุมหมู่บ้านหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดก็คือบ้านแสนสุขหรือบ้านโกกะนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านลูกเดือนในขนาบด้วย ที่ทำการหรือที่ประชุมหมู่บ้านสองหมู่เลยนะครับ สองหมู่เลยพอดีหมู่สิบเอ็ดนี่เขาแยกตัว ออกไปอยู่หมู่สิบเอ็ดนะครับเมื่อก่อนนี่คนก็รวมกันเป็น หมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ดนี่เมื่อสมัยสองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสามนี่ก็คือพวกเดียวกัน นะครับมีอะไรไปมาหาสู่ทำกิจกรรมร่วมกัน รู้รักสามัคคีสนุกนะครับสนุก สร้างสวนยางแปลงใหญ่ได้สวนยางพาราโรงเรียน นะครับ อันนี้ก็คือที่ประชุมหมู่บ้านที่เห็นกันเลย นะครับ ที่ประชุมหมู่บ้านของหมู่ที่หกนะครับซึ่งนำโดยผู้ใหญ่อภิศักดิ์สุขเกิด นะครับ นี่ก็กลับมา กลับมากวาด ให้ชมวิว โรงเรียนสมัยนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลุงพอจะเอา background นะครับ ว่าเขาทำกิจกรรม ของยุวเกษตรกร ยุวเกษตรกร กลุ่มบ้านแดนถูกพัฒนาสมัยสองพันห้าร้อย สิบสอง สิบสามซึ่งนำโดยปู่เนตร เรืองชัย อดีต ครูใหญ่โรงเรียนพนม อดีตครูใหญ่โรงเรียนวัดธรรมรามครูใหญ่ โรงเรียนชุมชนวัดปากดัง เก้าโลเก้า จำไม่หมดนะครับเป็นผู้นำตรงนี้แหละมาทำเท่าโรงเรียนเพื่อน เพราะว่าโรงเรียนนี้พ่อตาของปู่เนตรก็คือคุณตาอุทัย เป็นครูใหญ่อยู่เพราะฉะนั้นสามารถที่จะมา control ได้ ก็รวมกลุ่มกัน แล้วก็พื้นที่นี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่สีแดงนะครับคอมมิวนิสต์นะครับเป็นแนวร่วมคอมมิวนิสต์ อยู่ใกล้ถนน สี่ศูนย์หนึ่ง ความจริง นะครับสวยงามมีกิจกรรมเยอะแยะสมัยก่อนนะครับสนุก นะครับหลวงพ่อก็เล็กๆก็ มาดูกับเขาเหมือนกันนะ มาดูเหมือนกันสมัยนั้นก็มี รุ่นตอนนี้ก็เป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายกันแล้วเดี๋ยวดูนะครับรู้ว่าเคยเป็นใครบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ยังมีชีวิตอยู่ นะแต่ว่าบางคนก็ไม่สามารถลูกหลานไม่สามารถมีภาพให้เห็นได้ก็มาดูได้จากนี้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามเอาลงเพราะมีมีภาพถ่ายขาวดำ ที่ปู่เนตรเก็บไว้เยอะนะครับเยอะ นะครับ อ้าวครับ ก็เดินมาครบรอบ โรงเรียนพอดี นะครับ ก็ หวังว่าคงจะ ได้ทบทวนความหลังกันบ้าง ไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อย ซึ่งหลวงพ่อก็พยายามเอามานำเสนอให้พวกเรา ได้ได้ดูกันนะครับได้ดูกัน ซึ่ง ถ้า ถูกใจก็กดไลค์ แล้วก็ถ้ากดแชร์เพื่อเผยแพร่ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ ให้เพื่อนได้ดูด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็กดติดตาม นะครับให้ลุงพอเพื่อจะได้ ทำคลิปเป็นกำลังใจให้ทำคลิป อื่น ให้พวกเราได้ดูกันอีกนะครับซึ่งนี้ก็คือถนน สายหลักหน้าโรงเรียน นะครับโรงเรียนบ้านลูกเดือน ซึ่งก็มีทั้งปาล์มมีทั้ง ต้นตาลตะโนดนะครับต้นตะโนดต้นตาล นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ก็ขอให้พวกเรา นะครับ มีความสุข ขอให้โชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ